หนูจะให้สามี หนูลองซิมมึงนะจ๊ะ สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้หนูสิพามาเก็บ Löwenzahn จ้ะหรือว่าดอกฟันสิงโตเนาะไปเฮ็ดแกงขี้เหล็กกินจ้า ช่วงนี้เป็นช่วงดอกฟันสิงโตกำลังเบ่งบานเต็มที่จ้ะสวยงามมากเลยอยากให้ทุกคนมาเจอ ลักษณะมันหนูคิดว่ามันน่าจะคล้ายๆกับดอกเบญจมาศบ้านเฮาได้จ้ะ สวยมากเต็มเลยอะ ดอกฟันสิงโตนี่มีประโยชน์หลายเด้อจ้ะหนูเข้าไปอ่านในอินเทอร์เน็ตน่ะนะ อือหือ ข้างทางเลยเนี่ย <laughs> เต็มเลยอะ มาเลยจ้า หนูกะว่าหนูจะเก็บ ตัวเนี้ยจ้ะ ไอเนี้ย ประมาณเนี้ย ไปแกงเนาะ ลองเบิ่งว่าจะเป็นจั่งใด มึงจะดอกจุ่มๆมัน อืม แตกโปะแตกโปะ <laughs> เสียงเด็ดแม่สุดยอดเลยอะ <laughs> หาแต่แนวกินจ้าลูกแม่เนี่ย <laughs> อยากกินหยังต้องได้กินจ้าอยู่ประเทศนี่ ประมาณว่ามันบ่ได้มีคือบ้านเฮาเนาะ อยากเฮ็ดหยังก็ดัดแปลงเอา พี่เพิ่นว่าเอาไปแกงผักขี้เหล็ก คือผักขี้เหล็กบ้านเฮาเพิ่นว่าเด้ หนูก็เลยจะลองเบิ่งจ้ะ ดอกสวยมากเลยอะสีเหลือง เวลาถ้าแดดออกจะจัดแบบเนี้ยจ้ะ โอ้ สวยมากๆเลย สวยคัก งามแฮง สิอ่อนให้ มึงจ้ะกำลังอวบๆ ดอกก็งาม ดูขอดอกจูมันเด้ออย่าอย่ากัดเด้อจ้ะ อย่าตอดเด้อผึ้ง <laughs> เป็นคนไทยแต่ว่าใส่ภาษาไทยบ่รู้เรื่องเลย ขออภัยเด้อจ้ะ เอาเบิ่งเพิ่น เป็นตะแกงแซ่บ แต่ว่าพี่เพิ่นบอกว่ามันขมเด้อจ้ะ Löwenzahn น่ะ เดี๋ยวหนูจะเอาไปต้มก่อน เพิ่นแนะนำว่าให้ต้มก่อนจักสิบนาทีจ้ะ ต้มคือขี้เหล็กบ้านเฮาเลยแหม ต้มแล้วก็ อ่า ปั้นเนาะ แล้วก็มาสับ มาซอยอะจ้ะ เฮ็ดให้เป็นชิ้นน้อยๆนะ แล้วก็ใส่กะทิ ใส่หมูสับ หมูสาม หมูสามชั้นน่ะจ้ะสับ คือเก็บบ่หวาดบ่ไหวดอก แต่ว่าหนูสิเก็บพอเอาไปแกงนี่แหละ พูดถึงก็เลย มันสวยดี อื้อหือ นางน้อยก็อยู่กับพ่อ อยู่ในสวนพุ่นจ้ะ ตัวน้อยก็หลับ ดีคัก พามาชมธรรมชาติจ้ะมื้อนี้ แดดดีบักคัก โอ้ย ดีใจแฮงประเทศเยอรมันมีแดดแล้ว หนาวคัก ช่วงหนึ่ง ช่วงนี้จ้ะดอกไม้กำลังงาม ทุกอย่างกำลังเกิดเนาะ เป็นฤดูใบไม้ผลิเนาะ สวยมาก มึงเลยจ้ะ อื้อหือ ดูผึ้งดอกนี้ ดูผึ้งตัวนี้ ทำอะไรจ๊ะ มาจอบมึง มาจอบมึงจ้า มันลงแมลง ดอกมันสวยมากเลยอ่ะ โอ้ย อยากให้ทุกคนมาเจอเด้ ผึ้งก็มาตอมอยู่ใกล้ๆเด้อเดี๋ยวนี้ ย่านก็ย่าน แต่ปานนั้นก็สรรหาว่าซั้น หาแต่แนวกิน เราก็มาทำการต้มเนาะ ต้มจักสิบนาทีจ้ะ ให้ลดความขมมันนิดนึงเนาะ นี่จ้า ดอกฟันสิงโตนะจ้ะ ที่เฮาต้มเนาะ หนูก็เอามาล้างอีกรอบนึงจ้ะ แล้วก็สับเนาะ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้จ้ะ ต่อมาก็จะเป็นใบมะกรูดเนาะจ้ะ แล้วก็มีพริกแกงจ้ะ เป็นพริกแกงคั่วกลิ้งเด้อจ้ะ หนูมักกินเผ็ดแหม หนูว่าหนูจะลองใส่มึงเนาะ บ่รู้ว่ามันจะเป็นรสชาติแบบใดเด้ หนูก็ยังบ่เคยใส่เด้อจ้ะ มีเทื่อนี้แหละเทื่อแรก <laughs> ก็จะมีหมูสามชั้นสับจ้า หอมซอยเนาะ ผักชีซอยจ้ะ แล้วก็จะมีกะทิเนาะ ปลาร้า น้ำปลาร้าจ้ะ แล้วก็พริก เสร็จสับเลย เฮามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยนะจ๊ะ หิวแล้วบ่แม่นหยังดอกจ้ะ นี่จ้าหน้าตาของมัน เสร็จเรียบร้อย แกงดอก Löwenzahn จ้า ดอกฟันสิงโตเนาะใส่หมูสามชั้นจ้ะ ไปกินกันเลยจ้ะหิวแล้ว ดูจะให้สามี หนูลองซิมมึงนะจ๊ะ โอเคชัดสิ Bitte schön
Ja.
เอาเลยจ้ะ โอเค กินแล้ว กินแล้ว What?
อร่อยครับ
<laughs> จริงเหรอ
อืม
จริงๆเหรอ ดูค่ะ ดูดู ซูมหน้าซูมหน้า Ist nicht scharf.
อืม
มีการบอกว่าไม่เผ็ดจ้า ถามว่าเผ็ดไหมบอกว่าไม่เผ็ดค่ะ เอาสิ <laughs> พูดสิคะว่าอร่อย อร่อยค่ะ อร่อยครับ พูดสิ
อืม
อร่อยครับ
อร่อยครับ
เหมือนโดนบังคับ